คนเก่าเนี่ยเป็นผู้หญิงรักษาดูแลห้องอย่างดีวอลเปเปอร์เจ๊ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ลูกบิดประตูก็อย่างดี สายไฟในห้องเจ๊สั่งรื้อแล้วเดินใหม่หมดสระน้ำเจ๊นะบอกเลยได้มาตรฐานโอลิมปิก ที่นี่บรรยากาศดีนะคุณเงียบสงบไม่วุ่นวายกับใครเข้าซอยมาก็ไม่ไกล
ครับ
อ้าว คุณขับรถมานี่
ใช่ครับ
โอ้ยที่จอดเราก็มีให้ไม่ต้องแย่งกับใครห้องหนึ่งนะจอดไปเลย2
ครับ
คัน
ครับ
แล้วก็ของกินนะก็หาง่ายไปแค่ปากซอยก็มีตลาดโต้รุ่งแล้วโรงพยาบาลนะก็อยู่ไม่ไกลแล้วถ้าอยากออกกำลังกายนะนี่ด้านหลังมีสระว่ายน้ำ
อืม ครับ โอ้โหดีมากเลยครับ
มา เป็นไงนี่ห้องสะอาดปลอดโปร่งอยู่ทางทิศตะวันออกเลยนะ นี่เช้าเช้าแดดก็เข้าหน้าต่างพอตกเย็นแดดก็ไปฝั่งนู้นห้องไม่ร้อนแล้วดูทิศทางลมเห็นไหมนี่ลมพัดเข้ามาเย็นสบายไม่ต้องติดแอร์ก็อยู่ได้เลยประหยัด
โอ
มานี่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 นี่
้
เจ๊มีแถมตู้เย็นกับไมโครเวฟให้ด้วยนะ
โอ้ครับ แล้วค่าเช่าห้องนี่เดือนละเท่าไหร่ครับเจ๊
4,500 บาทต่อเดือนมัดจำล่วงหน้า2 เดือน
4,500 บาทต่อเดือน
ทำไมมีที่ไหนถูกกว่าที่นี่เหรอ
มีสิครับเจ๊
เจ๊ยืนยันห้องของเจ๊ถูกสุดในหัวหินละ
แต่ที่อื่นห้องเขาใหม่กว่านี้ประตูก็มีคีย์การ์ดมียามรักษาความปลอดภัย24 ชั่วโมงและที่สำคัญนะครับมีกล้องวงจรปิดรอบตึกด้วยครับ
รู้ไหมอะไรที่ดีกว่ายามแล้วก็กล้องวงจรปิด
อะไรครับ
เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านนี่แหละสำคัญที่สุดที่นี่นะเพื่อนบ้าน friendly หมดเลยคอยดูแลเป็นหูเป็นตาให้เธอไม่ต้องกลัวเรื่องนี้เลย
อ๋อครับ
เจ้าของห้องคนเก่าเนี่ยเป็นผู้หญิงรักษาดูแลห้องอย่างดีวอลเปเปอร์เจ๊ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ลูกบิดประตูก็อย่างดี สายไฟในห้องเจ๊สั่งรื้อแล้วเดินใหม่หมดสระน้ำเจ๊นะบอกเลยได้มาตรฐานโอลิมปิก
2,500
3,300 เซ็นสัญญาเลย
3,000 ต้องเซ็นสัญญาวันนี้เลยเหรอครับ
ใช่จ้ะ